สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายของชาวราศีพิจิกนะคะ พิจิกคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ เดี๋ยวเราดูใบ เอ่อ ดูไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ไพ่เจ้าชะตาเนี่ยดิฉันจะให้น้ำหนักไปในด้านของความรู้สึกมากกว่านะคะ ว่าตอนนี้เจ้าชะตารู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไงที่ไพ่สัมผัสได้นะคะ อ่า ดูลักษณะหน้าไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ออกแนวสบายๆนะคะ เหมือนกับช่วงเดือนนี้ถ้าที่ผ่านมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ช่วงนี้ไพ่อาจจะเห็นว่าคุณรับมือกับสิ่งที่เผชิญได้นะคะ ถ้าช่วงที่ผ่านมามันค่อนข้างวุ่นวาย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มันอยู่ในแนวที่เรียกว่านิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยสถานการณ์รอบข้างยังเหมือนเดิม แต่จิตใจยอมรับกับสิ่งที่เป็นได้มากขึ้นนะคะ บางคนก็หมายถึงการปล่อยวางได้มากขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ดูไพ่ที่มาขยายอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นลักษณะไพ่แบบเดียวกันนะคะ คล้ายๆกันนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นภาพของคนสบายอารมณ์นะคะ ไพ่ใบที่สองก็ไม่ใช่ของ ไม่ได้ไพ่ที่ดูดุเดือดนะคะ แต่เป็นลักษณะของคนใช้ความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตีความหมายไปว่าในด้านของจิตใจเดือนนี้นะคะ จะเป็นคนที่นิ่งขึ้น รับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากขึ้นนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังไต่ตองวิเคราะห์หาอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เหมือนกับอยากจะใช้ชีวิต หรืออยากจะมีเวลาเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ถ้าช่วงที่ผ่านมามันวุ่นวายนะคะ ช่วงนี้อยากจะมีเวลาที่เราอยู่ด้วยกับตัวเอง มีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น หรืออยากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ แต่ว่าการกระทำจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะคะ เพราะว่าบางทีแม้ว่าเราอยากจะอยู่คนเดียวนะคะ อยากมีเวลาทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบเนี่ย เอ่อ แต่ว่าด้วยอำนาจหน้าที่ก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานนะคะ ไพ่การงานใบนี้มันหมายถึงเรื่องจุกจิกจุกจิกนะคะ ถ้าจะตีความหมายก็คือสถานการณ์เรื่องการงานเนี่ยยังมีความวุ่นวายอยู่นะคะ แต่ไม่ได้วุ่นวายขนาดมากมายนะ แต่เหมือนกับเรื่องนู้นไปเรื่องนี้มาหรือว่าทำงานแก้ไปแก้มาก็ได้นะคะ ยังเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้เหนื่อยมากนะคะ ลักษณะหน้าไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้เหมือนงานจุกจิกมากกว่านะคะ อ่า อีกใบหนึ่งนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นลักษณะของการสังสรรค์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำงานในตำแหน่งที่ต้องพบปะผู้คนนะคะ เดือนนี้อาจจะต้อง เอ่อ เจอคนเยอะมากเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าอาจจะต้องเดินทางปะปังเพื่อไปพบคนนั้นคนนี้มากนะคะ หรือถ้าคนทำงานที่ไม่เคยได้เจอใครเดือนนี้นะคะ อาจจะมีคนมาวุ่นวายกับเราเยอะขึ้นเป็นพิเศษนะคะ นะคะ เพราะมันเป็นลักษณะเหมือนกับการ การเจรจาการติดต่อ แต่เป็นในลักษณะที่ไม่ได้รุนแรงอะค่ะ เป็นลักษณะที่เหมือนกับเรารับมือได้ ต่อให้มันมีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือต้องเจอกับผู้คนมากมายยังไงเนี่ย ไม่ได้เป็นในลักษณะที่รู้สึกหนักหน่วงนะคะ แต่แค่รู้สึกว่ามันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่การเงินใบนี้ บางครั้งการเงินเนี่ยไม่อยากให้คิดถึงว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของตัวเงินอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงสิ่งของหรือของที่มีมูลค่าก็ได้นะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราได้รับ บางอย่างอาจจะไม่ได้รับอย่างที่บอกค่ะว่ามันไม่ได้รับเป็นตัวเงิน อาจจะหมายถึงหลักทรัพย์นะคะ หรือของฝาก หรือของที่สามารถตีเป็นมูลค่าออกมาก็ได้นะคะ แต่ลักษณะใบนี้ไม่ว่าจะไปขึ้นในตำแหน่งไหนนะคะ มันหมายถึงการนิ่งๆ การช้าๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินถ้าใครคาดหวังอะไรในช่วงนี้อยู่นะ สถานการณ์ออกจะยังแนวนิ่งอยู่นะคะ ยังไม่ได้นะคะ หรือว่า มีโอกาสจะได้แต่อาจจะยังไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าดูโดยภาพรวมเมื่อก่อนเป็นยังไง เดือนที่แล้วเป็นยังไง เดือนนี้ก็จะยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ อ่า แต่ใบนี้ค่ะ ใบนี้นะคะมันหมายถึง อย่างที่บอกค่ะว่าบางครั้งมันไม่ได้หมายถึงตัวเงินนะคะ อาจจะอยู่ดีๆช่วงนี้มีคนพาไปเลี้ยงฟลุกๆนะคะ ไม่ได้คาดคิดพาไปเลี้ยงบุฟเฟ่ต์พาไปกินอะไรเป็นพิเศษนะคะ หรือมีคนเอาของมาฝากให้นะคะ ได้รับของฟงของฝากก็ได้นะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าบางทีไม่อยากจะให้ตีว่าการเงินหมายถึงตัวเงินจริงๆ หมายถึงการเป็น เอ่อ สิ่ง สิ่งของอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าโดยรวมโดยทั่วไปเนี่ยจะยังนิ่งอยู่ เมื่อเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไง เดือนนี้ก็ยังออกในแนวแบบนั้นนะคะ ถ้าเดือนที่แล้ววุ่นวายยังไง เดือนนี้ก็ยังวุ่นวายอย่างนั้น ถ้าเดือนที่แล้วราบรื่นยังไง เดือนนี้ก็ยังออกในแนวราบรื่นอย่างนั้นนะคะ เพราะเมื่อก่อนดิฉันจะตีความหมายว่านิ่งๆ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อะค่ะ พอเท่าที่ลองดูหลายๆคนเนี่ย มันจะออกมาแนวว่าเหมือนเดิมนะคะ ให้ตีความหมายว่าคล้ายๆเดิมนะคะ ทีนี้ใบถัดมาก็คือเรื่องตำแหน่งของความรัก เช่นกันนะคะ ความรักเนี่ยไม่อยากให้ตีเป็นเฉพาะเรื่องความรักหนุ่มสาวนะคะ เพราะว่า ไพ่มันแค่ไม่กี่ใบนะคะ เอ่อ มันไม่สามารถให้รายละเอียดเป็นเรื่องราวได้มากนัก ยกเว้นบางครั้งที่ไพ่มันขึ้นมาสามารถอ่านได้อย่างนั้นจริงๆ ก็จะอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของความรักความสัมพันธ์จะตีแปลว่าความสัมพันธ์โดยทั่วไปนะคะ อาจจะหมายถึงตัวครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงได้หมดนะ อะค่ะ มาดูใบนี้นะคะ ลักษณะใบนี้เนี่ยไพ่ความสัมพันธ์ยังมีโอกาสกระทบกระทั่งกันนะคะ แต่ถามว่ามากไหมก็ไม่มาก เช่นอาจจะมีการผิดใจกันนะคะ หรือว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะ เพราะไพ่ใบนี้มันแปลว่าอุปสรรคที่ไม่ได้น่ากลัวยังไม่ชัดเจนนะคะ หรืออย่างที่บอกว่ามีความเข้าใจผิดกันในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้ลักษณะเป็นในแนวที่รุนแรงนะคะ อ่า ไพ่ขยายอีกใบหนึ่งนะคะ ยังสบายอยู่นะคะ ไพ่ใบหนึ่งเหมือนมีปัญหานะ ไพ่ใบหนึ่งเป็นไพ่ที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้ได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ได้เพื่อนฝูงก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะคะ มีลักษณะอย่างนี้ค่ะ คือเหมือนดีๆ แต่ก็มีปัญหาและอุปสรรคเล็กน้อยบ้างนะคะ ขึ้นมาแต่ยังไม่ใช่ปัญหาที่น่ากลัวนะคะ อ่า เรื่องความรัก เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีอ่ะ คือคนในหนึ่งราศีเนี่ยนะคะ มันมีหลายคนนะคะ มีทั้งคนที่เป็นแฟนแล้ว คนที่เพิ่งแต่งงานก็มีใช่ไหม คนที่กำลังจะเลิกกันก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะให้ตรงกับทุกคนไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าเผอิญไพ่เนี่ยนะคะ ดวงเราอาจจะไปสมพงษ์กับไพ่ชุดนี้ ไพ่ก็จะออกไปคล้ายๆกับที่คุณรู้สึกนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะไม่เหมือนนะคะ ฟังเล่นๆนะคะ อย่าซีเรียสนะคะ อย่าต้องคิดว่ามันเป็นจริงเป็นจังนะคะ อ่า อีกใบหนึ่งที่ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นลักษณะ จริงๆแล้วนะ เอ่อ มันเป็นไพ่ที่น่าตกใจ เหมือนเราเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดฝันนะคะ ทำให้เราหวั่นไหวเล็กน้อยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ไพ่ขึ้นตำแหน่งเฉพาะเจาะจง ถ้าเราจะเอาไปจับกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เช่น ถ้าเราไปจับกับเรื่องงาน ก็อาจจะหมายถึงตอนนี้เกิดอุปสรรคหรือปัญหาอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ว่า แก้ไขได้ไหมก็ได้นะคะ ถ้าเอาไปแต่งกับ เอ้ย ถ้าเอาไปจับกับเรื่องงานนะคะ เอ้ย ขอโทษค่ะ เรื่องเงิน ก็หมายถึงว่าอาจจะได้เงิน นะคะ ที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้ เพราะบางครั้งเนี่ย ไพ่ใบนี้ต่อให้มันเป็นไพ่ดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่น่าตกใจ หลายๆครั้ง บางครั้งนะ การดูไพ่เนี่ย มันต้องดูไพ่ประกอบหลายตัวค่ะ แต่เนื่องจากอย่างที่บอกว่าไพ่ชุดนี้มัน มัน อืม หนึ่งเรื่องมันมีไม่กี่ใบเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะเจาะลงไปได้จริงๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าไพ่แบบนี้มาหมายถึงการเสียเงินโดยไม่คาดคิดมากกว่า แต่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าโดยตำแหน่งของไพ่เองเนี่ย มันไม่ได้เป็นไพ่ที่ แรงและไพ่อุปสรรคนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้มันไปอยู่ในไพ่ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่สรุปของเรื่องราวต่างๆ ถ้าเราเอามันจับมาขยายเนี่ย มันก็แปลว่ามีโอกาสที่จะเกิดอย่างนั้นได้ คล้ายๆกับเช่นอย่างนี้ด้วยนะ เหมือนกับถ้าเราเสียเงินซื้ออะไรมาเนี่ย เราคิดว่ามันต้องใช้ดี สรุปว่ามันเอากลับมาแล้วมันใช้ไม่ค่อยได้ หรือมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะให้สอดคล้องกับตัวไพ่จริงๆเนี่ยต้องไปขึ้นในเรื่องของตำแหน่งการงานหรือความสัมพันธ์นะคะ เพราะมันจะเหมือนกับการที่เราจะต้องอ่อนน้อมกับผู้ใหญ่หรือว่าอยู่ในช่วงที่เรากำลังเสียเปรียบใครบางคนอยู่นะคะ ลักษณะไพ่ใบนี้มันจึงขึ้นมา แต่เนื่องจากอย่างที่บอกค่ะว่ามันไปขึ้นในตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย แปลว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันที่ไพ่ใบหนึ่งบอกขึ้นเนี่ยนะคะ อ่านะคะ อาจจะเกิดจากเรื่องความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่มีอิทธิพล อิทธิพลต่อเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องเกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าไพ่ใบนี้มาเนี่ย หมายถึงว่าเราต้องอ่อนให้นะคะ หรือว่าอย่าอารมณ์รุนแรง เพราะว่าเหมือนกับเราฝืนไปอ่ะ โอกาสที่เราจะเป็นฝ่ายผิด หรือโอกาสที่เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนี่ย จะเป็นในรูปแบบแบบนั้นมากกว่านะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ขึ้นในตำแหน่งสุดท้ายพอดีนะคะ สถานการณ์ที่ไพ่เห็นคือชาวราศีพิจิกเนี่ยอาจจะต้องยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะ กับหลายๆเรื่องคือทุกเรื่องที่คุณคาดคิดเนี่ยนะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันยังไม่ได้ดั่งใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณยังไม่สามารถวางใจได้นะคะ อะไรที่ต้องการ อะไรที่จะต้องพยายามก็ยังต้องทำอยู่นะคะ เช่นเรื่องการงานเนี่ย อีกนิดนึงนะคะ มันหมายถึงการเรียนก็ได้นะคะ เป็นช่วงการเรียนที่อาจจะต้องทำงานและ เอ้ย เรียนแล้ว อยู่ในช่วงกำลังต้องสอบ ต้องอ่านหนังสือ ต้องเก็บคะแนนนะคะ ต้องเหนื่อย ต้องทุ่มเทกับมันนะคะ บางคน ต้องแก้ไข วิทยานิพนธ์นะคะ ต้องแก้ไขเรื่องงานโปรเจกต์อะไรก็ได้นะคะ ยังเหนื่อยอยู่ การเงินหมายถึงการเงินที่ตัวเองตั้งเป้าไว้เนี่ย มันนิ่งเกินไป มันยังไม่สำเร็จดังเป้าหมายที่ต้องการก็ได้นะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันต้องอาศัยความพยายามนะคะ ถ้าใครชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคนใดคนหนึ่งอยู่ ตอนนี้รู้สึกสถานการณ์มันยังไม่คืบหน้านะคะ ยังมีปัญหาเบาะแว้งกันอยู่นะคะ ยังไม่ไปชัดเจนเท่าที่ควร ก็หมายถึงว่าต้องทำอะไรให้มันชัดเจนมากกว่านั้นนะคะ ต้องใส่กำลังใจใส่ความพยายามเข้าไปในหลายๆเรื่องนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะอยู่ในลักษณะที่ไพ่เห็นว่าเรายังนิ่งๆสบายๆนะคะ ต้องใส่ความแอคทีฟใส่ความมุ่งมั่นเข้าไปให้มากกว่านี้หน่อยนะคะ ก็เป็นคร่าวๆแบบนี้โดยรวมก็พิจิกนะคะ ในช่วงนี้ที่เห็นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มันจะออกแนวๆเรื่อยๆซะมากกว่านะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ